สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะมา เช้าเช้าหรือเปล่า เช้าอยู่มั้ง เศร้าเติบเศร้าเติบ ใครรออยู่เนี่ย มึงประตูข่อย ไปเร็ว อันนี้อาหารลีโอ เอาหิมะพี่น้อง แม่ขวัญนึกว่าเป็นไอ้แม่กระนิ่งเฉยๆ แต่หิมะเพิ่งลงนะ หิมะแรกนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณหนึ่งนุชสวัสดีจ้า เอ่อหิมะแรกที่ เมืองที่แม่ขวัญอยู่นะ สวีเดนนะคะ สวีเดนเมืองชื่อ ซานวีเกน อัน หัวก็ไปเปลี่ยนล้อหนาหนาวมานะทุกคน เป็นดุมนะ เป็นดุมเหล็ก ล้อหน้าหนาวเป็นดุมเหล็ก เอ้า ตกลงหนูจะไป ตั้งถ่ายอยู่หน้าบ้านผู้อื่นบ่ได้เด้ลูก พี่เปเล่คนผอมนะคะ เปเล่คนผอมทนไม่ได้นะ ต้อง ต้องเอากลับเข้าบ้านไปก่อนค่ะ เมื่อวานหิมะบ่ตกนะเมื่อวานหิมะบ่ตกแต่ว่าหนาวเกือบประมาณลบสิบนะ เมื่อนี้หิมะตก ประมาณลบหกลบเจ็ดได้ค่ะ ท้องฟ้าก็จะสวยมากค่ะ พาชมบรรยากาศ ว่าแต่หลานชายมือเจ้าเรียนไปทางใด ท้องฟ้าสวยเมฆลอย ลูกไส้เสียครับ สวัสดีค่ะคุณจร ชื่อนี่ปะ จะเลี้ยวแล่นไปทางไหนค่ะ บ้านในเมืองนี่เขาบ่ค่อยปล่อยหมานะทุกคน แต่ว่าแถวบ้านแม่ขวัญบ้านนอกไง อืมใช่ไหมคะ คุณจอสวัสดีค่ะ คุณนิพาพรสวัสดีจ้าทุกคน มาสิพาไปเก็บเห็ดน้ำแข็งที่บ่ไหวเลยค่ะ เย็นเย็น <laughs> แล้วก็ ช่วงกลางช่วงกลางเว้นก็สั่นลงนะทุกคนจ้ะ ช่วงกลางเว้นสั่นมาก ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเริ่มมืดแล้วนะ หลานชายมือเจ้าเรียนไปใส่ค่ะ น้ำหาลูกชายค่ะบ่พอค่ะ หายแซบ หายแซบหายแซบโอ้ย ทางสวิตเซอร์แลนด์ก็ติดลบว่าสั้น สวยนะนี่แดดประมาณเก้าโมงสิบโมง เก้าโมงสิบโมงกะ พระอาทิตย์ไป เกินครึ่ง เกินครึ่งฝ่าไปแล้วนะ แป๊บๆก็ตก ต้นไม้ก็จะขาวโพลนกัน สวยไปอีกแบบจ้ะ ลูกชายข่อยเสียค่ะ ลูกชาย ป่าเห็ดของเฮาจังทะเบิงค่ะมัน เพราะว่าอาทิตย์ นี้อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้แม่ขวัญเฮ็ดงานไงบ่เลยบ่ค่อย บ่ได้มีเวลาได้เข้าป่าค่ะ เพราะว่าเลิกงานบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามมืดแล้วแหมมาแล้วมาแล้วมาแล้วพุ่น เฮ้ย เลียนอ้อมไปทางใด หาวปิ้ง มุมนี้สวยมาก บ้านพระเจ้า อ่าประมาณลบ หกลบเจ็ดมั้งค่ะ นะ ลบหกลบเจ็ดนะ เบิ่ง ไอไอออก เห็นปะไม่เห็นมั้ง จะเป็นบางบางช่วง ยังแต่กัดตะลูกกระตา หนาวคักอยู่มือก็จะเย็นเย็นแดงแดง มือก็จะเย็นเย็นแดงแดง แม่น ก็จะเริ่มไอออกปากไปใช้ครับลูกพี่ครับมาเข้าบ้านได้เลยแม่หนาว แม่หนาวมาเร็วๆ อากาศประมาณนี้เลยค่ะบรรยากาศ แถวบ้านนอกส่วนมากก็จะสวัสดีค่ะคุณป้าจันหอมสวัสดีครับผม ปุ่น เดี๋ยวเหรียญทวนทวนอยู่หลานไส้ไม่เจ้า นี่นะหิมะเริ่มมาแล้วเดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่ายเบิ้งจะจะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นหิมะแรกของปีนะ เรียนทวนทวนอยู่บ่คอมคอม คอม ตั้งร่างแถมา มา เลี้ยวเขาป่าจะติด จี พี เอส นะ แต่ว่า จี พี เอส มันร่วนๆนะพักหลังๆแม้แถวนี้จะเป็นหญ้า ก็น้ำแข็งก็จะเห็นค่อนข้างชัดนะจ๊ะ หนาวค่ะ แต่ว่าก็พอทน ไปเปลี่ยนล้อมาเมื่อวานเนี่ยค่ะ มีเหตุการณ์ระทึกเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้ว ไอ้ฝรั่งโทรไปถามร้าน ร้านฝากยางเนาะ เขาเอิ้น Däckhotel คือโรงแรมล้อโรงแรมโรงแรมล้อรถแม่นค่ะ โทรไปแล้ว อยู่ร้านเขาว่า บ่มีว่าซั่นล้อรถเจ้าบ่มี <laughs> ไอ้ว่าซั่นดอก ฝรั่งนี่แบบว่า ตื่นตระหนกไง เพราะว่า ล้อรถมันก็บ่ถูกเนาะทั้งแม็กทั้งล้อทั้งหยัง เอาคือเป็นจั่งซั้นหน่อยแม่ขวัญว่าบ่มีจั่งใดไปฝากไว้แท้ๆว่าซั่นดอก เป็นร้านน้อยๆไง เป็นร้านซ่อมรถที่ กะเขาไปเฮ็ดรถประจำอยู่น่ะเราช่วงนั้นเจ้าของร้านเขาบ่อยู่ แล้วก็มีไหนลีโอ komm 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 เจ้าของร้านเขาบ่อยู่ ก็เป็นลูกน้องเขารับเขาหยังที่ไง ระบบมันอาจจะบ่ได้เข้าคอมเขาหยัง แม่ขวัญเลยขับรถเข้าไปเองครับ เข้าไปถามเองเลย เข้าไปถามเอง ว่าเธอนี่รถฉันนี่ทะเบียนนี่ล่ะเนี่ย ฝากไว้แล้วเนี่ย เขาก็เลยว่าเออมันก็น่าสิอยู่นี่ล่ะว่าซั่นเด้ บัดเข้าไปถาม มาแฟนโทรไป บอกว่า บ่เห็นว่าซั่น เขาว่าน่าสิอยู่นี่ล่ะก็ยังบ่มั่นใจเนาะ มื้อหลังก็เข้าไปอีกให้เขานัดมื้อเปลี่ยน ก็เลยนัดเขานัดมื้อวาน นั่นแหละ ก็ยังบ่มั่นใจจนได้เปลี่ยนนั่นแหละทุกคน ก็เลยโอ้ ล่วงว่าแต่หลานมื้อเจ้าไปใส่ค่ะ โอ้ยเสียล่ะ อีแม่หนาวครับบักนายครับ ไหนคอม เป็นล่าสัตว์จังได ในหิมะแรกก็จะขาวโพลนประมาณนี้นะแต่ตกบ่หนัก หิมะแต่ละช่วงก็จะบ่ค่อยคือกันนะทุกคน หิมะที่เป็นผงหิมะที่เป็นเกล็ดจังสิค่ะ แล้วแต่อุณหภูมิและแล้วแต่ช่วงอากาศนะ แมนค่ะผักป่าก็จะมาจังหวะ ลีโอ มะหนาวดิลูกอีแม่หนาว มาโดนๆนี่สิกับมือมือก็จะเย็น จริงถุงมือกับมะน้ำอยู่ค่ะบ่ได้บ่ได้ใส่นะ แถวบ้านก็จะบรรยากาศบ้านนอกก็จะสวยงามแบบบ้านนอกหน่อยนึง เห็นไหมก็จะเป็นรถ รถเคลือบ รถเหยียบเกียร์ด้วยทุกคนช่วงนี้จะเป็นรถเหยียบเกียร์ ไม่ เนี่ยเป็นซุ้มเนี่ยจะเป็นคล้ายๆแม่กะนิ่งเห็นบ่ซุ้มเนี่ยเป็นเกล็ดๆตั้งขึ้นเนี่ย เป็นเกล็ดเกล็ดตั้งขึ้นนะคะ หยุดหนึ่งวันนะคะคุณนิพาพร อีกหนึ่งหยุดมือหนึ่งค่ะ เนี่ยที่ตั้งๆขึ้นน่ะ เป็นเกล็ดเกล็ดขึ้น ใช่ล่ะเสียอีกแล้ว ว่าหนาวดิครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็วพ่อละลูก อีแม่หนาวครับอีแม่หนาวครับมาเร็ว จริงเลี้ยวเขาจะมีไอเขาเอิ้น AirTag วะ ที่เป็นว่าจุดเขาอยู่หม่องใดอยู่นะ ทุกวันจะติดประจำแล้วก็เขาปลาก็จะเป็น จี พี เอส ไม่ ท้องฟ้าบรรยากาศสวย มาแล้วลูกมา พระอาทิตย์ขึ้นยังสั้นนะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆว่าขึ้นสูงนะทุกคน ประมาณสิบโมงเช้าแล้วนะพระอาทิตย์อยู่นั่น เราก็จะพระอาทิตย์อยู่นั่นเนี่ยเลื่อนมาอีกหน่อยนึง จังประมาณนี้เราก็จะตกแล้ว พระอาทิตย์สวีเดนนะทุกคน ไหม ประมาณขึ้นขึ้นอยู่แถวนี้นะ พระอาทิตย์ขึ้นอยู่แถวนั่น ขึ้นอยู่แถวนั่นนี่เก้าโมงสิบโมง เราก็มา รอๆนี่ก็ตกแล้ว เป็นยังสั่นนี่หลี จักหน่อยนี่ก็บ่แจ้งแล้ว แบบว่า อย่างเมืองพระอาทิตย์บ่ตกดิน แล้วก็เมืองพระอาทิตย์บ่ขึ้นคือกันค่ะบางช่วงก็จะมืดตลอดเพื่อน แม่แม่ขวัญหายแล้วนะแม่ขวัญทำงานเฮ็ดงานเริ่มเฮ็ดงานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะทุกคน หน้าบ้านข่อยละหกก็บ้านก็เมี่ยงเขา มาลุกมาก็ มาแล้ว เยอะๆแม่ มากันนี่กระทา ไอ้กระทา จะประมาณนี้ ก่อน ลองตะก่อน <coughs> มางงมาแง้วอะไร มางงมาแง้วอะไรคะ หมาโอ้ ค่ะ ส่วนมากแม่ขวัญบ่บ่ใส่แว่นนะอยู่ในบ้านบ่ใส่แว่น แว่นแว่นมันจะมืดเวลาโดนโดนแสงนะข้างนอกนะ นี่ก็จะนึ่งข้าวเหนียว วันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวกิน เมื่อนี้กับผ้าชมบรรยากาศ รอบๆรอบๆอ่ะบรรยากาศ อากาศที่เปลี่ยนไปของสวีเดนไปก่อนนะคะเมื่อนี้ก็ดูอากาศสวีเดนที่เปลี่ยนไป ประมาณนี้ <laughs> ขอบคุณหลายๆสู่สุขคนจ้า มื้อนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวมือหลังมาคุยน้ำใหม่ มีหยังอยากเว้าอยากถามก็ค่อยว่ากันค่อยถามเขามา รอบหน้ารอบหน้า หยุดงานหนึ่งมือแล้วก็เฮ็ดอีกสองมือ นั่นแม่ขวัญเฮ็ดงานโบสถ์เอ้ยเมื่อวานประชุมประจำเดือน เราคุยเรื่องคุยเรื่อง สงครามกัน คือถ้าสงครามมา เจ้าสิเฮ็ดจังใดงานสิเป็นจังใดอยู่เฮียนเจ้าสิเป็นจังใดจังสินะ เพราะว่างานแม่ขวัญเป็นงานดูแลผู้เฒ่าเนาะ คือเฮาก็ต้องไปเฮ็ดอ่ะ สวัสดีค่ะคุณบุญเทียมสวัสดีจ้าคุณบุญเทียนข่อยก็ว่าไปเลย สวัสดีค่ะ กำลังกำลังขี่หนี ลูกลูกน้องลูกน้องกระถาถาขนมขนม โว้ยไหวกันโว้ยไหวกัน โอเคค่ะมื้อนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ค่อยพ้อกันใหม่ค่ะขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนค่ะที่เขามา เว่าว่าคุยนำแม่ขวัญเด้อขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนจ้าเขามาชม ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนจ้า ดูแลตัวเองนะดูแลสุขภาพด้วยร่ำร่ำรวยๆกันนะจ้าบ๊ายบายพ้อกันใหม่จ้า